อาบน้ำตอนเช้า 15 องศา ไม่ไหวแล้ว นะครับผามออีแดง ลมเย็นมาก
อย่าถามฉันฉันหัวหยอง
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอแซงบอกก่อนโอ้ยนึกว่าอากาศจะไม่เย็นนะครับ เช้าแล้ว โอ้ยหนาว ครับทุกคน โอ้ยหนาว ลมแรงมาก ว้าว มีหมอกไหมต้องไปลุ้นนะครับ โอ้ยเย็น แว่นตาเป็นฝ้าหมดแล้ว โอ้ อากาศเย็นมาก ลมแรงมาก หนาวแล้วฮะ
มีความสุข
มาแล้วครับ มินเนี่ยน มินเนี่ยนน้อย โอ้ชุดน่ารักมาก ทุกคนก็สั่น มือสั่น
สามตัว
เป็นยังไงแม่ มันเย็นไหม แม่ตุ๊กตาดิ
เห็นลิงมาบอกกันเบิ่งลิงเนี่ย ตาเขาในเราหนาว
ยิ้มหน่อย เจอเพื่อนนะครับ มันเป็นไปลักขนมเขาเมื่อกี้นี้ น่ะเห็นซองเขาแล้ว ไม่ไหวเลยกล้องสั่นไม่ไหวเลย
ใช่ ภาพนิ่ง
โอ้ย16 องศานะครับ แล้วก็ลมเย็นมาก ดูดูใส่ชุด กล้องสั่นไม่ไหว แรงมากดูทุกคน มือเย็น โอ้ มาถ่ายดูความมือสั่น แรงนี่แรง หน้าผาตรงนั้นด้วยนะครับ ตรงนั้นมีมามาก ร้อนๆขาย ก็ทานข้าวอยู่อีกครั้งนะ ลิงมันคือบนหนาวอะ นี่มาดูใครนี่ หนาวไหมคนน้อยหนาวไหม อากาศตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
ทางนี้นะ
ใส่สูทเป็นตาสร้างข้างนอกนะ
ทางนี้ เออเอาไปแบบ อย่าลงไปมันสิตกนั่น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  ไหนล่ะ
นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มาดูลิงตรงนี้ ถ่ายมาความมีความลิง
บางนิ่งนะมาความหาได้แล้ว วิ่ง
น้อยฟิว
วิ่งมาเจ็บเจ็บเจ็บ
เหมือนมินเนี่ยนเลย
เสื้อนะเสื้อสีเขียวมาก
สีนี้ละสวยละ
สีเขียวไก่แบบนี้
โอ้พาที่ขึ้นแล้วครับ
มาเลย
อยากยกของเนี่ยแล้ว
เอามือจับของมือจับของ
ยกของ
วันหนาวติดมาก
ชอบ
ว่าตุ๊กตาไม่สู้แล้ว ขึ้นแล้วครับ หนาว มานั่งหลบมุมตรงนี้นะครับลมแรงมาก ไม่ไหวนะ ปกติคนยืนเต็มเลยนะฮะแต่วันนี้คือแบบคนแบบโอ้ กล้องปิว คนมาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็คือแบบลง กลับไปเลยนะไม่ค่อยมีคนช่วงหลังปกติคนจะเยอะมากเลยนะหน้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแสงสวยมากแต่ผมพาเดินไป ดูอีกมุมนึงนะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะครับ เห็นไหม มาขโมยขนมหรือเปล่าเราไม่มีขนมให้ขโมยนะ เคยเห็นเสาอินเทอร์เน็ตตรงนี้ไหมครับที่มาเที่ยวที่ผามออีแดงนะครับสัมผัสได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ตเร็วมากเร็วแบบเร็วที่สุดเลยนะครับ ต่างกับ สถานที่ต่างๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอื่นๆเนี่ยที่เคยไปมาก็คือแบบบางที่เนี่ยอินเทอร์เน็ตช้ามาก ช้าแบบช้าสุดๆนี่นะครับคือสถานที่จำลองเขาพระวิหารนะฮะ สวยมาก ผมยังไม่เคยไปนะครับของจริง โอ้ห่อแล้ว ห่อมันดักแด้เลย
อ๋อมันดักแด้เลยสงสารเด็กน้อย
เข้าไปไม่ได้นะครับนี่น่าจะเป็นทางเข้า สวยนะครับทุกคนอยากไปดูของจริงมากเลยครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะพาไปเลย ทุกคนคะข้างในตรงนี้มันมีถ้ำด้วยนะครับผมพาเข้าไป ถ้ำหรืออะไร ว้าว โอ้โหทุกคนดูดิสวยมาก อือหือ สวยมากเลย ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูป อุ้ยน้องลิง ทำอะไรเอ่ยแต่กลิ่นฉี่แอบแรงนะครับฉี่ลิงหรือเปล่า ว้าว หนาวหรือเปล่า น้อง <laughs> หนาวไหม ไม่หนาวหรอ ทำอะไรอ่ะ กลับกันดีกว่าทุกคน ทุกคนถอยมา เดินไปหาคนดีกว่าบ้าน เป็นไงพี่ตุ๊กตา
โอ้ยหนาวมากจันนะ
ไม่ได้ถ่ายสัมภาษณ์เฉยๆนี่ เอาตามมานิดนึง
ไม่เอา
เออ หนาวเหรอ ฮะ หนาวไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่นิ้ว
แต่พูดถึงราคามามงมามากับบอกเอาราคาเนาะแม่เนาะ จักบาทนี่
20
เอาคือแค่
เอาบ่
บอก นึกว่าสิอัพราคาเนาะ โอ้ทุกคนไปซื้อของเยอะมากนะครับ ราคาถูกนะครับทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะชาร์จเยอะ พวกของกินของอะไรตรงนู้นก็คือ ราคาเท่าข้างล่างเลยนะครับ
เอาไปแล้ว
หน่อยว่าหนาว
คนนั้นไม่หนาวอ่ะ
มีเสียคนเป็ดอยู่ได้เอาอยู่อ่ะ
คนตัวน้อยๆน่ะ คนนี้ไม่หนาวอ่ะเอาเร็วมาหาน้องออยเร็ว หาน้องออยเร็ว จะให้อุ้มเหรอ หนาวไหมครับ นัตตี้ไม่หนาวเหรอ ฮะ หนาวไหม บอกน้องออยซิหนาวไหม
ยาไปแล้ว ได้กระเป๋าโหลด
หนาวครับ <laughs> ใส่เสื้อหลายชั้นก็ยังไม่หายหนาว หนาวไหมพี่ปุ๋ย
แม่นี่ หนาวมาก
<laughs> ดูชุดแม่ก่อน
ตัวกันยาว เออแต่ว่าต้อง
หนาวไหม
ในสุดนี้นะ
จะต้องเอาว่าหนึ่ง
เบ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 
มันหมุนยาก
ป้าตุ๊กตากับหลานนะฮะ
เห็นสายมันยังมาสาว
พากันพาเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เอ๊ะ ถึงแล้วครับ จุด ถ่ายรูปแรกนะครับ ถ่ายกับป้ายผามออีแดง
ขอคำสุดท้ายครับ
ปัดอันนั้น
มาถ่ายรูปเร็ว ป้ายที่สองนะครับ เป็นป้ายผามออีแดงตัวใหญ่นะครับ นี่ดาราสาวท่านหนึ่ง
ยืนดีๆตกได้นั่นตกได้นั่นคันมายืนนั่น
มีภูเขาไฟ
น้ำติงตก ติงตกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว
กิ่งเลยกิ่งลงเลย
ไปไหน ไปใส่
มินเนี่ยนกิ้ง
หันหน้ามาพี่ จะไปไหน
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูลิงกันดีกว่า โอ้ ชน เดี๋ยวเร็ว
โอ้ยไอ้หยาจังวะ
<laughs> มุมนี้สวยมาก น้องลงไป
นี่ นี่
น่ากลัวเหรอ
ฉันลืมดูข้างหลังไหม
ข้างหลังเสียวมาก
ข้างหลังแบบขนลุกมากอ่ะมันสูงมาก
เอามาไทยกูน่ากลัว
ได้แล้วครับ
นี่ไงนี่
ร้อนนะครับทุกคน แต่ก็ดียังเห็นนะวันนี้ ก็อยากเดินเองนะครับ
วิ่ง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 
วิ่งมาเร็ว
วิ่ง วิ่งวิ่งไปไปไป
มาพี่
นี่ยางน้ำทางพี่
เย็นมือแมวเย็นอย่าเอาไปใส่น่ะ
อืม อายกล้องเหรอ ฮะ
ไปเดินเดิน
ฮะ
เดี๋ยวว่าคือโน่นคือโน่น
ตัวเลงตัวเลงตัวเลง ตัวเลงตัวเลงตัวเลง มาแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ